สำหรับวันนี้ก็จะมาทำการสอนวิธีประกอบกาชาปอง Wonder Line Book กันนะครับผม อันดับแรกแกะกาชาปองออกมา และนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนทั้งหมดที่อยู่ภายในลูกบอลกาชาปองนั่นเอง อันดับแรกให้นำชิ้นส่วนฝาหลังขึ้นมา ต่อมาก็ให้นำเจ้าชิ้นส่วนเล็กๆนี้แปะเข้าไปตามภาพ และต่อมาก็ให้นำชิ้นส่วนเล็กๆยาวๆนี้แปะเข้าไปดังภาพอีกเช่นกัน จากนั้นก็ให้นำชิ้นส่วนของหน้าหนังสือนี้แปะเข้าไปในชิ้นส่วนที่เราได้ทำการประกอบไปก่อนหน้านั้นนั่นเอง ต่อมาก็ให้นำชิ้นส่วนของหน้าปกหนังสือนี้แปะเข้าไปในชิ้นส่วนที่เราประกอบเอาไว้ก่อนหน้านั่นเอง และเราก็จะได้ชิ้นส่วนของหนังสือครึ่งบนมาแล้วนั่นเอง จากนั้นให้เรานำชิ้นส่วนของหนังสือครึ่งล่างที่มีเตรียมเอาไว้ให้อยู่ก่อนแล้ว ประกบเข้าไปกับชิ้นส่วนของหนังสือครึ่งบน และเพื่อการประกอบที่ง่ายขึ้น ให้เราทำการเปิดหน้าของหนังสือทั้งสองเล่มค้างเอาไว้ และทำการประกอบเข้าไปเลย และเท่านี้เราก็จะได้ Wonder Line Book เปล่ามาแล้วอีกหนึ่งเล่มนั่นเอง และต่อมาก็ให้ทำการแปะสติกเกอร์ลงไปในหน้าของหนังสือได้เลย และเท่านี้เราก็จะได้หนังสือ Wonder World Story of Mumeiken Kyomu มาไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง โย่ก็ขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกันอีกแล้วนะกับช่อง Xanooker ฮะผมนุกนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว Wonder World Story of Mumeiken Kyomu Wonder Ride Book นั่นเองก่อนที่จะไปดูกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะครับผมไปดูกันได้เลยจ้า สำหรับภาพในหนังสือก็จะเป็นภาพของ Mask Rider Falchion กำลังยืนหันหน้าเข้าหานกฟีนิกซ์ซึ่งเป็นสัตว์ประจำหนังสือของเขาอยู่นั่นเองนะครับผม และนี่ก็จะเป็นในส่วนของคำแปลความหมายของอักขระในหนังสือเล่มนี้นั่นเองครับผม
童話一冊。童話はさらなる力を剣に宿す。一冊とある物語一冊劇ファイヤー。一冊読破。とある物語一冊切りファイヤー。とある物語うむうむ。習得一戦。とある物語うむうむ。とある物語うむうむ。習得二戦。とある物語うむうむ。とある物語うむうむ。とある物語。なるほどなるほど。習得三戦。
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับหนังสือ Wonder World Story of Mumeiken Kyomu Wonder Ride Book เล่มนี้นะฮะ ก็ถ้าใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปของผมด้วยนะครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยละกัน คลิปหน้าผมจะทำอะไร ผมจะรีวิวเกี่ยวกับอะไร จะเป็นคลิปยังไง ก็ติดตามชมกันต่อในคลิปหน้าเลยละกัน สำหรับวันนี้ไปละจ้า